สวัสดีค่ะ Brain Break
ขยับตัวขยับรู้นะครับ
ค่ะ วันนี้มาพบกับพี่แพรวและพี่บีมกันนะคะ
ครับผมเอ้ยว่าแต่พี่แพรวครับ วันนี้เราจะมาพาน้องๆทำอะไรกันครับ
เราก็จะมาเพิ่มเซโรโทนินในสมองกันไงล่ะคะ
เซโรโทนินนี่มันคืออะไรครับพี่แพรว
ก็คือสารสื่อประสาทที่จะทำให้น้องๆอารมณ์ดีกันยังไงล่ะคะ
ฟังดูน่าสนใจนะครับ ว่าแต่มีกิจกรรมอะไรมาให้น้องๆทำครับพี่แพรว
มันก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหว 16 จังหวะค่ะ มานับแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ครับผม ถ้าเกิดว่ายังทำไม่ทัน เดี๋ยวพี่ๆจะมาทำให้ดูช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ครับผม ทีนี้ถ้าช้าๆทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ๆจะมาพาทำเร็วๆเลยแล้วกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เย้
ครับผม ก็กิจกรรมการเคลื่อนไหวนี้นะครับ น้องๆ สามารถนำไปเพิ่มความเร็วทำให้มันเร็วขึ้น หรือว่าอย่างหนึ่งเนี่ยน้องๆ สามารถช่วยออกแบบท่าทางของแต่ละจังหวะได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แพรวกับพี่บีมก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย